ครบวันคล้ายวันเกิดของน้องเซน
โอ้โห รู้ได้ยังไงรู้ได้ยังไง
รู้สิส่วนตัวเองนะเกิดวันที่ 24 พฤศจิกายนกับพี่เหมือนกันเลย
โอ้โหจริงเหรอ เกิดเหมือนกันนิสัยเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันอีกด้วย
โอ้
โอ้โห
จริงไม่ได้พูดเล่นเกิดวันศุกร์เซนเกิดวันอะไร
อาทิตย์ครับอาทิตย์
วันอาทิตย์อ๋อหน้าตามีตามีหูมีจมูก
หน้าตาเหมือนกันอีก
<laughs> โอเคค่ะเราจะมา happy birthday ให้กับพี่เซนกันนะคะ
โอเค
อะไรคะร้องพร้อมๆกันเลยนะคะ
โอเคครับ 1
ครับผม
2 3
2 3 Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday
อธิษฐานก่อนนะครับผม ก็
ครับ
ขออวยพรให้กับทุกคนในวันนี้แล้วกันนะครับ ขอให้ชาวพลพิสัยทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมรวยๆเฮงๆใครที่เรียนอยู่ก็ขอให้เรียนได้วิชาดีๆแล้วกันนะครับ สาธุ
โอ้ย
ว้าว
โอ้โห
น่ารักมากเลยนะคะ
อยากกินเค้ก
สำหรับวันนี้วันเกิดน้องเซนครับคืนผมในนามในคณะผู้บริหารชาวเทศบาลพลสัยก็พรใดรักใดที่ประเสริฐน้องเซนขอให้มีความสุขมากครับ สำหรับวันเกิดปีนี้ครับ
เสียง
Happy birthday to
ขอบคุณครับโอ้โหดีใจมากๆเลยทุกคนมา
you
Happy Birthday กันเยอะมากๆเลยว่าทั้งอำเภอ
ใช่ Happy Happy birthday Happy birthday to you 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 Happy birthday to you ใช่โย
โอ้
ใช่โย ใช่
เฮ้ย
โย โอเค
ขอบคุณครับ
ไปกินกินกิน